ครับ นี่ก็เป็นทริปของ เอ่อ คลองหรูดนะครับ บ้านน้ำใสที่จังหวัดกระบี่นะครับ ครับ
ต้องเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมตัวเปียกเหรอ
นี่มีเรือ
โอเค ไป
นี่เราเอาเรือคายักนะครับ คนละลำนะครับ เพื่อทำการปั่น เพื่อได้อรรถรสของการพายด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงนิดๆนะครับ ที่เรากำลังจะพายเรือ อากาศก็ ยังแดดยังแรงนะครับ แต่เพื่อความสนุกเราก็ไม่ท้อครับ ขณะตอนนี้ผมก็พายเรือด้วย แล้วก็ถือกล้องไว้ด้วยนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึง กล้องมันก็จะสั่นหน่อยสั่นหน่อยนะครับ อืม ตอนนี้น้องก็จำเอาจำเอานะครับ ผมก็ถ่ายไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แวะถ่าย วิดีโอนะครับ รอบๆให้เพื่อนๆดูนะครับ
อ่ะพายมาเลย
ตอนนี้น้องก็เข้ามานะครับ เห็น เห็นไหมครับ มีตออยู่ข้างล่าง เวลาเราพายเรือคายัก เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
พายเรือดึงดึง
นี่นะครับ มัน จะเป็นสาหร่ายนะครับ แล้วเขียวๆนั้นก็ จะเป็น ต้นบัวนะครับ เห็นไหมครับ และนี่มีตอนะครับ ระหว่างทางยังมีตอใหญ่ๆอย่างนั้นทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ตอเล็กด้วย ตอนนี้เราจะเข้าไปสู่
อุช
ต้นน้ำนะครับหรือสปริงวอเตอร์นะครับ
เขาจะมาแล้ว นะครับ
อืม นี่ก็จะมีกลุ่มชาวบ้านนะครับ ปั่นนำนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาเที่ยว น้ำใสมากเลยครับ แล้วก็เย็นด้วย บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี น้ำเย็น ลมเข้ามาข้างในแล้วจะเย็นมากเลยครับ เพราะมันมีต้นไม้ทำให้ ร่มรื่นครับ ครับตอนพายเรือเข้าไปก็จะทวนน้ำนิดนะครับ ตรงนี้เป็นจุด spring water นะครับ จุดกำเนิดของน้ำนะครับ ทริปนี้ก็ มาถึงแล้ว
Spring water
ก็จบทริปแค่นี้นะครับ แล้วก็เดินทางไปณ จุด อื่นอีกสวัสดีครับ